สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในคลิปนี้ ผมตั้งชื่อเอาไว้ว่ารัฐบาลครับ แต่ว่าถ้าท่านไปดูภาพปกของผมเนี่ยนะครับ ท่านก็น่าจะคาดเดาได้นะครับว่าผมกำลังจะชวนท่านพูดคุยในเรื่องอะไรครับ ที่ภาพปกของผมก็จะมีโลโก้ของพรรคการเมืองสามพรรคครับ นั่นคือโลโก้ของพรรคเพื่อไทยของพรรคภูมิใจไทยและของพรรคประชาชน ใต้โลโก้พรรคเพื่อไทยก็จะมีภาพของแคนดิเดต นายกของพรรคเพื่อไทยคนที่สามคือคุณชัยเกษม นะฮะแล้วก็ภาพนะที่อยู่ใต้โลโก้ของพรรคภูมิใจไทยก็มีหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทิน ซึ่งก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทย ตรงกลางก็เป็นพรรคประชาชนครับ เพราะนั้นท่านน่าจะคาดเดาได้ใช่ไหมครับว่าผมอยากจะชวนท่านพูดคุยในเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันในรายละเอียดด้วยกันนะครับ สนทนาธรรมกับท่านในวันนี้ผมจะหยิบยกเอา นะครับเรื่องของอดีตนายกแพทองธารขึ้นมาพูดคุยกับท่านสั้นๆครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ นายกแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากความผิดว่าฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับโดยมติ หกต่อสาม ครับ ในขณะที่ข้อกล่าวหาอีกข้อกล่าวหาหนึ่งก็คือกล่าวหาว่า นายกแพทองธารนั้นนะครับ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์นั้น นะตุลาการเสียงส่วนใหญ่ ห้าต่อสี่ เห็นว่าอดีตนายกแพทองธารนั้นยังไม่เข้าข่ายที่จะกระทำความผิดดังกล่าวนั้นนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้แหละครับที่ผมอยากจะคุยกับท่านที่ผมเห็นต่างจากตุลาการ นะห้าท่าน นะที่เห็นว่า อดีตนายกแพทองธารนั้นยังไม่ได้กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ครับ เอ่อเหตุผลที่ผมเห็นต่างกับตุลาการทั้งห้าท่านนั้นก็เนื่องจากว่า การพูดคุยที่ออกมาเป็นคลิปที่นายฮุนเซนนำมาเปิดเผยนั้นนะครับ ข้อเท็จจริงมันคือการพูดคุยของ นายกของประเทศไทยคือคุณแพทองธาร กับนายฮุนเซนซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาก็คือเป็นที่ ยอมรับของคนกัมพูชานั่นแหละครับพูดคุยกันทางโทรศัพท์ครับ เรื่องนี้นะครับ ศาลท่านเห็นว่า สิ่งที่นายกแพทองธารพูดกับนายฮุนเซนนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น ผมก็เลยคิดว่าอ้าวเรื่องนี้คนพูดนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มครับ ในการที่จะตัดสินใจสั่งการใดๆได้นะครับเช่นไม่ว่าจะการปลดแม่ทัพภาคสองนะหรือในการสั่งให้มีการเปิดด่านชายแดนต่างๆนั้นย่อมมีอำนาจในการที่จะสั่งได้ถ้าสมมตินะครับในสมมตินะครับ ถ้าสมมติเรื่องคลิปมันไม่ถูกเปิดเผยออกมานั้นใครจะรู้นะครับว่า ในอนาคตข้างหน้านั้น มันจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของความเสียหายร้ายแรงถูกไหมครับ นะทั้งในเรื่องของเรียกว่า ความมั่นคงของประเทศ นะเรื่องของ การที่จะต่อสู้กันระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรที่จะเอาชนะกัมพูชาให้ได้ในเรื่องของ ทางด้านเศรษฐกิจ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้แหละครับนะจริงอยู่ครับนะมันยังไม่เกิดขึ้นแต่มันมีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าคลิปไม่หลุดออกมาเสียก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้โดยส่วนตัวของผมนั้นผมเห็นต่างจากตุลาการห้าท่านนะครับคือผมเห็นว่าอดีตนายกแพทองธารนั้น นะมีการกระทำที่ไม่เป็นการซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ครับ ก็เป็นความเห็นต่างนะครับนะก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมครับ เอาละครับผมจะพูดสนทนาธรรมกับท่านเพียงเท่านั้นครับแล้วก็กลับเข้ามาที่ประเด็นที่ผมจะชวนท่านคุยคือรัฐบาลครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าในขณะนี้นะก็มีการมีความพยายามที่จะจัดตั้ง นะรัฐบาลจาก พรรคการเมืองสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งก็คือรัฐบาลเดิมก็คือพรรคเพื่อไทยอีกฝ่ายหนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทยนะซึ่งก็ ประสานกับบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับ ซึ่งในที่สุดนั้นในวินาทีนี้ พรรคการเมืองที่เป็นตัวแปรที่สำคัญว่าจะทำให้ฝ่ายเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือฝ่ายภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็อยู่ที่พรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน นะซึ่งก็ ดูเหมือนว่า จะมี แถลงการหรือมีคำตอบ นะในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดวันจันทร์ก็คือวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ครับ เอ่อ เรื่องของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็วางเงื่อนไขเอาไว้นะสอง สาม สี่ประการผมจำไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับแต่ประมาณสามหรือสี่เงื่อนไขนี่นะครับซึ่ง พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาแถลงว่า สามารถที่จะรับกับเงื่อนไข ของพรรคประชาชนได้ นะครับคือไม่มีปัญหาในการที่จะทำตามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนเสนอมานะครับ ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้มีการเจรจากัน นะโดยพรรคภูมิใจไทยนั้นก็ได้มอบหมายให้หัวหน้าพรรคและคณะไปพูดคุยกับหัวหน้าพรรคประชาชน นะแล้วก็ตกลงกันไปในระดับหัวหน้าต่อหัวหน้าแล้วนะครับ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ก็พยายามครับแต่ก็ไม่ได้ส่งคนมาคุยกับหัวหน้าพรรคแต่ไปคุยกับคนที่เขาคิดว่าใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคหรือไปคนส่งคนไปคุยกับคนที่เขาคิดว่ามีอิทธิพล นะต่อหัวหน้าพรรคประชาชนก็คือคุณธนาธร ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับคุณธนาธรก็โยนว่าขึ้นอยู่กับพรรคประชาชน อันนี้ก็จริงเท็จประการใดนั้นก็คงต้องรอดูครับว่าวันจันทร์นั้นคำตอบของพรรคประชาชนจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ ความเห็นส่วนตัวนั้นที่ผมจะพูดในตอนท้าย ในเบื้องต้นในขณะนี้ผมก็จะพูดถึงข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในอดีตจากทั้งสองฝ่ายคือของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ก็คงไม่ยังไม่ลืมนะครับนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาชนนั้นซึ่งถือกำเนิดเกิดขึ้นมาหลังจากพรรคก้าวไกลถูกยุบ นะคุณพิธาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ก่อเกิดพรรคประชาชนเกิดขึ้นครับ ก็คงคงจะ ยังจำกันได้ครับว่าก่อนหน้านั้นนะครับ หลังการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็จับมือกับพรรคก้าวไกลที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะฮะเพราะว่าพรรคก้าวไกลนั้น มีสส มากเป็นระดับหนึ่งของสภาพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าจับมือมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน แล้วก็มีพรรคเล็กๆอีกหลายพรรคนะมาร่วมกันครับนะนะเพียงแต่ว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้น นะครับที่ อาจต้องใช้เวลาในการพูดคุยกัน แต่ถ้ามันมีความจริงใจนั้นผมเชื่อว่าปัญหานั้นแก้ไขได้นะครับ แต่ นะ ในมุมมองของผมนั้นผมเห็นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจับมือกับพรรคก้าวไกลหลวมๆครับ นะผมไม่อยากพูดว่าไม่จริงใจแต่จับมือหลวมๆ แค่สะบัดก็หลุด เพราะผมเชื่อนะครับโดยสุจริตใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ มี นัยยะบางอย่างอยู่ในใจ นะแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าผลการเลือกตั้งนั้นพรรคเพื่อไทยได้สสมาไม่ได้มากที่สุดในสภา ก็ไม่สามารถทำได้ครับ นัยยะที่อยู่ในใจของพรรคเพื่อไทยที่ผมวิเคราะห์ก็คือต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่ออะไรครับเพื่อจะทำภารกิจบางอย่างที่พรรคเพื่อไทยจะต้องทำ ก็คือเรื่องการเดินทางกลับมาในประเทศไทยของคุณทักษิณ และอดีตนายกยิ่งลักษณ์ แล้วก็ผลักดันให้แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมว่านี่คือเป้าหมายที่พรรคเพื่อไทย ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นพอเกิดปัญหาขึ้น นะปัญหานั้นผมว่าคนไทยทราบดีนะครับว่าทำไม นะ แคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลคือคุณพิธาในขณะนั้นจึงไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาในการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่มันแก้ได้ครับผมเชื่อว่าแก้ได้ครับแต่ต้องใช้เวลาไง แต่พรรคเพื่อไทยพอมีจังหวะก็สะบัดเบาๆเพราะอยากสะบัดอยู่แล้วจับหลวมๆอยู่แล้วก็หันไปจับมือกับพรรคการเมืองนะครับในอีกฝั่งหนึ่งตั้งรัฐบาลด้วยกันจนกลายมาเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหรือคำพูดที่คนไทยคุ้นเคยว่าตระบัดสัตย์ ครับนี่คือ สิ่งที่ มันเป็นข้อเท็จจริงครับที่พรรคประชาชน นะก็ไม่ควรจะลืมเลือนนะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับอดีตนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นำมาสู่การพิจารณาไตร่ตรองตัดสินใจในปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ ครับแต่ว่าสองปีเกือบสองปี นะที่ผ่านมาเนี่ยที่ รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นมีนายกเป็นคุณเศรษฐาหรือเป็นอดีตนายกคือคุณแพทองธารก็ตามเนี่ยนะครับ คนไทยทั้งประเทศก็ประจักษ์ดีใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับว่าการทำหน้าที่นายกหรือการเป็นรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้น มันก่อให้เกิดมรรคเกิดผลอย่างไรกับประเทศชาติและประชาชนบ้าง นะครับในมุมของผมนั้นปัญหาใหญ่ๆก็เกิดขึ้นในรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ นะที่ผ่านมานะครับนโยบายเรือธง ไม่ว่าจะเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยเองหรือเป็นเรือธงของรัฐบาลนั้นไปไม่รอดครับ ถูกคัดค้านจากประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศก็ไปไม่รอดหรือ นะ ทำอย่าง คนที่ไม่ใช่มืออาชีพมันก็มีแต่ปัญหาไงครับ Digital Wallet ก็มีปัญหา นะครับ Entertainment Complex ก็ไปไม่รอด หลายอย่างมีปัญหาและไปไม่รอดครับจนกระทั่งเกิดนะ เอ่อเรียกว่าการประทุ นะเรื่องของ ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา นะสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศเห็นก็คือการแก้ปัญหานี้นะไม่ ไม่สอดรับกับแนวทางการแก้ปัญหาของกองทัพ ถูกไหมครับนั่นที่สิ่งที่เราเห็น นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผลการสำรวจความเห็นของประชาชนล่าสุดนั้น อดีตนายกแพทองธารนั้นคะแนนนิยม ต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับประชาชนต้องการให้ลาออกหรือยุบสภาแต่ว่าอดีตนายกแพทองธารไม่ยอมทำ ไม่ลาออกไม่ยุบสภาก็เรียกว่าเดินหน้าที่จะลุยไฟกันต่อไป ถูกไหมครับ เอ่อนอกจากนั้นนะประชาชนนะ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยนี้ยังเห็นว่าถ้าพูดถึง คนที่จะมาทำหน้าที่เป็นนายกต่อไปถ้าเกิดว่าไม่มีคุณแพทองธารเป็นนายกนั้นเขาก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยคือคุณชัยเกษมถ้าเปรียบเทียบกับความต้องการของประชาชนนั้นเป็นรองคุณอนุทิน เป็นรองคุณอนุทินนะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นครับและผมพูดมาเสมอว่าพรรคเพื่อไทย ไม่ควรฝืนความรู้สึกไม่ควรฝืนความต้องการของประชาชนชาวไทยในขณะนี้ วินาทีนี้ผมเคยพูดเสนอพรรคเพื่อไทยไปแต่ว่าตัวเล็กๆอย่างผมนั้นพรรคเพื่อไทยผมไม่ฟังแล้วครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยต้องถอยหลังครับถอยหลังไปยืนอยู่ในจุดจุดหนึ่ง นะเพื่อที่จะหันมาดูว่า ตัวเองจะต้องทำอย่างไรครับเพื่อที่จะดึงความเชื่อมั่นดึงความเชื่อใจดึงความไว้วางใจของประชาชนให้กลับคืนมาได้แต่ถ้ายังดันทุลังไปต่อไปอย่างนี้นะผมว่าในที่สุดนั้นพรรคเพื่อไทยจะถึงจุดจบครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรในขณะนี้นะครับ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ พรรคภูมิใจไทยที่มีปัญหากับพรรคก้าวไกลในขณะนั้นมีอย่างเดียวเท่านั้นที่ผมมองนะครับก็คือ พรรคภูมิใจไทยนั้นประกาศชัดเจนครับว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่มีแนวคิดหรือมีแนวทางที่เป็นปัญหากับกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หรือ นะไปซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบัน นั่นคือ นะสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยผมได้ยินนะ นะพูดอย่างชัดเจนอย่างอื่นไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหากับตัวบุคคลนะไม่มีปัญหากับนโยบายของพรรคการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็สามารถที่จะ ทำงานด้วยกันได้ครับ ครับ เพราะนั้นนั่นคือข้อเท็จจริงของฝั่งพรรคภูมิใจไทยนะครับก็อยากจะนำมาข้อเท็จจริงนั้นมาบอกเล่าเก้าสิบให้กับ คนไทยทั้งประเทศหรือเตือนความทรงจำของพรรคประชาชนซึ่งสืบทอดมาจากพรรคก้าวไกลนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ บทวิเคราะห์ของผมหรือความเห็นของผมเป็นความเห็นส่วนตัว นะไม่ได้เกี่ยวข้อง นะหรือไม่ได้มีความรักความไม่ชอบนะกับพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง เป็นการเฉพาะนะครับ โดยส่วนตัวนั้นผมมองเห็นว่า วินาทีนี้เนี่ยนะครับ นะในซีกของพรรคเพื่อไทยกับซีกของพรรคภูมิใจไทยนั้นต่างก็ออกมานะยืนยันว่ารับสามารถรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้ นะเงื่อนไขเบื้องต้นก็คือให้เป็นรัฐบาลอยู่สี่เดือนแล้วก็มีสิ่งที่จะต้องทำอยู่หลายสิ่งหลายประการด้วยกันนะรับได้ทั้งคู่นะครับนะเพียงแต่ว่าในมุมของพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับนะผมได้ยินคนของพรรคเพื่อไทยออกมาเอ่อเรียกว่าเรียกว่าอาจจะบูลลี่หรือเปล่าผมไม่อยากใช้คำว่าบูลลี่นะหรือสบประมาทนะครับว่าไอ้พรรคภูมิใจไทยนะอาสาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะทำได้ตามจะทำได้นะตามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนได้ร้องขอมาหรือไม่ ผมฟังดูแล้วผมก็รู้สึกเอ๊ะมันอย่างนี้มันก็อาจจะไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษพอนะ นะนะซึ่งสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำแล้วประสบความสำเร็จไง นะก็แทนที่จะให้คนอื่นเขาเข้ามาทำบ้างกลับพยายามไปสกัดกั้นเขาไปสบประมาทเขา อะไรต่างๆอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ มันไม่แมนนะครับมันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอนะครับ และผมเห็นว่า นะถ้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับหันไปจับมือสมมติวันจันทร์นี้นะผมไม่ทราบแต่ถ้าพรรคประชาชนไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย ผมว่ามันจะ พากัน เรียกว่าตกเหวด้วยไปทั้งคู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้นะครับไม่มีในมุมมองของผมนั้นนะครับนะประโยชน์นะที่จะเกิดขึ้นจากการที่พรรคประชาชนจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับผมว่ามันแทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ นะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะเชื่ออย่างนั้นครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทย โอเคครับนะเพราะนั้นเงื่อนไข นะที่พรรคประชาชนเสนอไว้นั้นผมเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทย ทำได้ครับทำตามนั้นครับแต่จะทำแล้วเจออุปสรรคอะไรหรือไม่นั้นเราไปบอกล่วงหน้าไม่ได้อย่างน้อยเป้าหมายก็คือสี่เดือน แต่ว่าสี่เดือนนั้นจะทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าพรรค รัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลนั้นก็จะมีความพยายามเต็มที่ที่จะทำตามนั้นครับ หลังสี่เดือนไปแล้วก็ต้องมาดูกันครับว่า จะ เหลืออะไรอีกบ้างครับเพราะว่าไอ้ความเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ามัน ทุกอย่างมันจะราบรื่นไปทั้งหมดครับ เส้นทางเดินนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะโรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบตลอดครับมันก็มีอุปสรรคบ้างเพราะมันก็ยังมีฝ่ายค้านอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเห็นว่าโดยส่วนตัวนั้นพรรคประชาชนนั้น ควรจะจับมือกับ นะฮะพรรคภูมิใจไทย ในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนตัดสินใจจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่พอใจ นะฮะ รักษาการนายก ตัดสินใจยุบสภาทำได้หรือทำไม่ได้ผมไม่รู้ ถ้าตัดสินใจยุบสภาแล้วทำได้อ้าวก็ยุบสภาไปพรรคประชาชนก็ไม่เสียหายอะไรถูกไหมครับ ก็เป็นเป้าหมายที่พรรคประชาชนต้องการอยู่แล้วครับคือยุบสภาแล้วคืนอำนาจให้ประชาชน ให้ประชาชนตัดสินใจ นะเลือกนะสส นะเพื่อที่จะมาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลใหม่เพียงแต่ว่า นะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยครับที่พรรคเพื่อไทยจะยุบสภาครับ นะ เพราะอะไรครับเพราะว่า บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเขาก็ ไม่ได้ทำเรื่องเสียหายอะไรนะครับ นะไปยุบสภาก่อนเวลาก่อนกำหนดเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะเป็นประโยชน์อะไร แล้วก็ ความพร้อมการเตรียมความพร้อม นะในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งมันควรจะมีการเตรียมความพร้อมอยู่ก่อนนะครับ นะมันก็ยังไม่ได้รับการ เรียกว่าดำเนินการแต่ประการใด เพียงแต่อาจจะ สะใจพรรคเพื่อไทยครับ ที่สามารถสกัดกั้นคุณอนุทินไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำถูกไหมครับ นะเพราะนั้นนะต่อให้พรรคเพื่อไทยยุบสภา นะกรณีที่พรรคประชาชนไปจับมือกับพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนก็ไม่เสียหายอะไร เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขของตนเองนั้นอาจจะยังไม่ได้รับการดำเนินการเท่านั้นเองนะครับก็เลือกตั้งกันใหม่ครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า นะฮะถ้าเปรียบเทียบสองพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนั้นผมมองว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นมีความจริงใจมากกว่าพรรคเพื่อไทยครับ นะ ก็ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ นะผมไม่ทราบครับว่าสุดท้ายเลยนั้นพรรคประชาชนจะตัดสินใจอย่างไร คุณธนาธรจะคิดอย่างไรนะจะมีบทบาทนะเหนือ พรรคประชาชนหรือไม่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบได้ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับแต่เรื่องนี้ก็คงจะรอไม่นานแล้วครับผมว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนว่า ฝ่ายไหนจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับนะก็จะมีการรวมตัวกันของประชาชนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะเพื่อที่จะ เรียกว่าคัดค้านนะการที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอแคนดิเดตของตนเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับก็โดยเหตุผลคล้ายๆกับที่ผมพูดมาแหละครับว่านะถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยยังกุมอำนาจรัฐอยู่ต่อไปนั้นปัญหาต่างๆของประเทศชาติมันก็จะ แก้ไขได้ยากครับ นะหรือต้องใช้เวลาในการแก้ไขหรืออาจจะ เกิดความยุ่งยากมากขึ้นในอนาคตครับครับก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะไปร่วมกิจกรรมของประชาชนในวันพรุ่งนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มกันที่เวลาเที่ยงตรงนะครับไปจนถึงเวลาประมาณสามทุ่มบวกลบแล้วครับผมเองนั้นก็ จะไปร่วมนะครับแสดงจุดยืนของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับในฐานะของประชาชนครับครับคลิปนี้พูดคุยกับท่านเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ